พ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปร พ่อเราเฝ้าโอละเฮกล่อมลูกน้อยนอนเปรไม่ห่างหันเหไปจนไกล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอเชิญลูกค้าทั่วฟ้าเมืองไทยมาจับจ่ายความสุขความสนุกกับเราได้ใน
ตลาดสดสนาม
ตลาดสดสนามเป้า
เพราะนะ
เพลงเพลง
เพลงเพราะมาก
คืองี้คุณผู้ชมค่ะในบรรดา list เพลงทั้งหมดที่เราแบบพยายามหาแล้วเนี่ยเพลงไหนที่จะสอดคล้องกับวันพ่อบ้าง
อืม
มันไม่มีเพลงที่คุ้นหูเลยเราก็เลยขอยืมเอาดนตรีของวันแม่เอาเอาคำว่าพ่อมาใส่ลงไปเงี้ย
อืม อืมอืม
เออมันก็จริงๆแล้วอ่ะลองนึกดีมีเพลงวันพ่อไหม
นึกไม่ออกเลย
โอ้ถ้าฉันเป็นพ่อฉันงอนนะเนี่ย
อืม
พอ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 น้องเคยเห็นพ่อหรือเปล่า
ไอ้อันนั้นไม่ใช่ละ
ไม่ใช่โอ้พี่
อันนั้นไม่ใช่ละ
ของพี่เล่นยิ่งกว่าอีกพี่เอ้ย
อันนั้นไปกันใหญ่ละอันนั้นไปกันใหญ่เลยอันที่ฉันคิดเนี่ยดีที่สุดน่าน่าจะโอเคที่สุดแล้วล่ะ
ไม่น่าจะดี ดีแล้วพี่
จริงๆก็เข้านะพ่อนี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงก็ได้อยู่นั้นคนเป็นพ่อที่ไม่มีเพลงที่ติดหูเหมือนอย่างที่เราบอกเนี่ยอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะเพราะว่าเพศ
ได้
ไม่น้อยใจงอน
หญิงอ่ะถือให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกเหมือนแม่น้ำเงี้ยใช่ไหม
อืม
เออโอ้ใช่
ฮะ แม่โพสพก็แม่ก่อนเลยแต่จริงๆแล้วพ่อนั้นสำคัญเท่ากันเลยค่ะไม่มีพ่อจะเกิดมาได้ไงอะคะ
อืม ใช่ อื
โอ้
เจ๊เนี่ยทางพ่อเลยนะดูสีผิวเจ๊เซ่
ม เอามาหมดเลย
เอาของพ่อมาเต็มเต็ม
ทั้งคนหมดเลยนะแม่แม่ขาวหมดเลย
ถ้าถ้าเราเป็นพ่อถ้าเราเป็นพ่อเจนุเหมียวเราจะภูมิใจมากเพ่ราะว่าได้มาหมดเลย
ใช ดำยันไส้เลย
เออ
ภูมิใจ
จะบอกว่าพูดถึงความเป็นพ่อเนี่ยเราสามคนคุยกันเองคงจะไม่ค่อยรู้ซึ้งสักเท่าไหร่นะคะมัน
จ้ะ
อืม
ต้องเชิญแบบคุณพ่อตัวจริงเสียงจริงยิ่งถ้าเป็นคุณพ่อมือใหม่ยิ่งดีนะเจ๊นะอ่าขอเชิญคุณพ่อหนุ่มอรรถพรที่มากรค่ะ
เอามามามาดูซิ รักเขาจ้า
สวัสดี
โอ้
ครับ
ย
ไม่
ดีใจด้วย
ขอบคุณคร
ไม่ค่อย
ดีใจ
ับ
เห็นเขามาเป็นแบบรายการรายการเอามือลงได้แล้วลูก
ด้วย เออเออ
อุ้ยเหรอ
เอ้ย
เป็นไงเล่าสนุกไหมเล่า
เร้าใจทุกเส้นทาง ตลอดเลย
นิดนึงชื่อลูกลูกในชื่อว่า
อันดาครับ
อันดาอุ้ยเหมือนอันดามันนะมีที่มาป่ะคือเป็นเป็นแหล่งกำเนิดเขาหรือเปล่าแบบว่าเขาเกิด
ไม่ไม่ ไม่
เจ๊หนุ่ม
ที่นี่ยังไงคืออย่างนี้ฝรั่งไง
อ่ะ ครับครับ
เกิดแหล่งผลิตแหล่งผลิตที่ปารีสบรุกลิน
อ๋อ อ๋อ made in ที่ไหนใช่ไหม
ได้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 อย่างนั้น
อ๋อขอไม่ไม่ได้ไม่ได้ made in อันดามันครับ
แต่ทำไมชื่อนี้
แต่ว่าคือคือชื่อมันมีพยัญชนะที่แบบว่าทั้งพ่อทั้งแม่มารวมกันอลิลดาอัตภพรมีออ่างดอเด็ก
ยังไงวะ
อ๋อ
แล้วก็มั่วไปมั่วมาจนผสมไปผสมมาเอ้ยชื่อนี้
อ๋อ
ชื่อเนี้ยรู้สึก
ใช
คือแบบว่ามันจะ
่
น่ารักดีเนาะ
รู้สึกอะ ถ้าเป็นภาษาอินเดียเนี่ยแปลว่าอันทะ
ดีนะที่เราไม่ได้อยู่อินเดีย
นี่
แต่ว่าแต่ว่าบางภาษาเนี่ยแปลว่าทะเลอะ
พี่ขอโทษนะ ไม่ควรจะให้ลูกชื่อนั้น
อ้าว
ต่อไปจะเจอหลานหลานป้าเหมียว
ลูกอันทะ
น้องอะ
เดี๋ยวนี้จะตั้งชื่อลูกต้อง create สักนิดนึงเจ๊เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวหนูจะให้พี่หนุ่มเนี่ยนะคะลองไปหาคุณพ่อคนหนึ่งเขาบอกว่าคนนี้ตั้งชื่อลูกเก๋ไม่เหมือนใครเหมือนกันชื่ออะไรตามไปดูเลยค่ะ
อืม
คุณพ่อมือใหม่มาเสิร์ฟพี่หนุ่มอรรถพร เดี๋ยวนี้เวลาไปไหนมาไหน เห็นลูกเด็กเล็กแดงเป็นไม่ได้เลยล่ะ ต้องส่งรีบเข้าไปตีสีทันที แต่ว่าสองหนุ่มน้อยคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครสิคะเนี่ย
ลูกใครอ่ะหนูลูกใครอ่ะ ลูกใครหรือพ่อชื่ออะไร
ครับสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
พ่อถูก สวัสดีครับโน้ตลูกโน้ตเหรอ
ครับลูกผมเองพี่
อุ้ยตาย นึกว่าลูกใคร ที่แท้ก็ลูกของหนุ่มโน้ตอดีตมือกีตาร์วงโปเตโต้นั่นเองค่ะ ที่วันนี้กลายมาเป็นคุณพ่อลูกสองไปซะแล้ว
คนไหนคนพี่คนไหนคนน้องอ่ะ
คนนี้เป็นพี่พี่ชื่อพี่มีนครับพี่คนนี้
ที่
พี่มีน
มีนและ
มีคนนี้ชื่อน้องมาร์ชครับ
โน้ตทำไมเป็นมีนกับมาส
ลูกผมเกิดเดือนมีนาครับพี่และมีนาก็คือราศีมีนแล้วก็มาร์ชแปลว่ามีนาเดือนมีนา
อ่า อ๋อเกิดพร้อมกันแฝด
แต่ พร้อมการแฝดครับพี่แฝด แต่แต่หน้าไม่ค่อยจะเหมือนกันเท่าไหร่
ว้าว
เป็นคุณพ่อยังหนุ่มวัยทำงานด้วยกันทั้งคู่นะคะ แถมรู้จักมักจีกันมาก่อนซะด้วย งานนี้หนุ่มโน้ตของเราก็เลยชวนกินแฮมเบอร์เกอร์ของที่ร้าน ที่เจ้าตัวบอกว่าเป็นสไตล์อเมริกัน ที่เรียกว่า diner และด้วยความที่มีลูกแฝดก็เลยตั้งชื่อร้านว่า Buddy Boy Diner ค่ะ อยู่แถวราชพฤกษ์
บัดดี้บอยเป็นแนวไหนอ่ะ
พี่บอย เป็นแนว American diner ครับพี่ American diner เนี่ยมันเป็น
เนี่ย
มันเป็นร้านในยุค ห้าสิบ ถ้าบ้านเราก็ สองสี่เก้าเก้า ยุคยุค
ยุคห้าศูนย์
ยุคเจมส์ดีนยุคอะไรเอลวิสอะไรเงี้ยอันนี้จะเป็นแนวก่อน pop art เป็น เป็น American Chopper ถูกต้องใช่เป็น
American Chopper ขี่มอไซค์มาจอด
hot rod เป็นรถอเมริกันแบบว่าเชฟโรเลตเบลแอร์อะไรแนวนั้นนะครับ
อ๋อ
ถ้าย้อนกลับไปในยุค ห้าสิบ ของอเมริกา diner เป็นร้านอาหารอยู่ริมทางไฮเวย์ ลักษณะร้านคล้ายโบกี้รถไฟ สังเกตว่าจะมีป้ายไฟนีออนดัดสีสันสดใส ภายในก็จะมีเคาน์เตอร์บาร์และที่นั่งแบบรถไฟ ส่วนอาหารก็จะเป็นแบบฟาสต์ฟู้ดนะคะ และที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็จะต้องเป็นแฮมเบอร์เกอร์สไตล์อเมริกันชิ้นโตๆแบบนี้
กรอบๆกำลังดีเหมือนกันนะเนี่ย
อะไรพี่
ปากเล็กนิดนึง จริงๆผมไม่ใช่คอเบอร์เกอร์นะ
ครับพี่
แต่ว่ามันอร่อยว่ะเพราะแสดงว่าอีร้านแบบสไตล์ diner เป็นความชอบส่วนตัวของโน้ตอยู่แล้ว
ใช่ครับจริงๆมาจากคุณพ่อเพราะว่าคือสมัยก่อนเขาก็จะชอบดูหนังที่มันเป็นยุคนั้นอะแล้วเราก็ฟังเพลงยุคนั้นเราก็มันก็อยู่ในตัวเราอะ
อ๋อ จิโกใส่ผมอย่างนี้
ใช่ครับร็อกบิลลี่เอล
นี่แล้วอ่านี่แล้วใครเป็นคนทำคนคิดเมนูเหล่านี้ขึ้น
ใช่พี่ หลักๆจะเป็นพ่อคือพ่อเนี่ยจะเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วขี้เมามีเหล้าเนี่ยก้น
อืม
นี่คือคุณพ่อแปะของหนุ่มโน้ตค่ะ สังเกตว่านี่ขนาดอายุ หกสิบ เข้าไปแล้วนะคะ แต่สไตล์การแต่งตัวลูกบอกว่าขอยอมแพ้ โดยเฉพาะเรื่องการทำแฮมเบอร์เกอร์ ต้องยกให้กับพ่อแปะเลยล่ะค่ะ
เนื้อที่เราสั่งมาเนี่ยมันจะทำได้ประมาณห้าชิ้นมีเกลือนะ
ใส่เกลือ
อันนี้ก็เป็นผงปรุงรสอโรมาตนะครับ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือพริกไทยดำเกล็ดครับเครื่องเทศอริกาโน่เขาเรียกกันอริกาโน่เป็นเกล็ดขนมปัง เดี๋ยวคุณหนุ่มใช้ซาวซาวนะฮะ
ครับ ครับ
ซาวยังไม่ต้องขยำนะซาวขึ้นมาก่อน
ให้เครื่องมันเข้ากันเลยครับ
เพื่อไปเข้ากันทั่วก่อน
พ่อครับเมื่อกี้เห็นโน้ตบอกว่าพ่อเป็นคนในยุคห้าสิบด้วย
ครับ
แล้วก็หลงไหลในสไตล์ยุคนั้นมาก
ครับครับคือตอนตอนเด็กเนี่ยติดตามคุณพ่อไปอยู่ที่ฐานทัพอเมริกาที่อุดร
ๆอ๋อ
ครับ ก็จะเห็นบรรยากาศ
ออ
ของความเป็นอเมริกันสไตล์ที่นั่นนะเหมือนอู่
แล้วมีบรรยากาศอะไรที่ทำให้พ่อหลงไหลในเสน่ห์ของอาร์ตในยุคนั้น
คือปกติเป็นคนแบบจิ๊กโก๋ยุคนั้นอยู่แล้วฮะ
ครับ
ตอนกลับกรุงเทพมาก็เดินวังบูรพาอย่างเงี้ย
อ๋อสมัยนั้นพ่อแต่งตัวสไตล์ไหนครับ
กางเกงจะเป็นกางเกงรีบๆหน่อยนะครับ เสื้อคอปกตั้งคอใหญ่ๆ
เดฟ
พับแขน
นี่
ครับ
ยกโบกไหมยกโบก
เข็มขัดเข็มขัดนี่อย่างนักมวยอะไรใหญ่ๆผมก็ต้องทรงเอ็นวิท
อ่า
ครับสมัยก่อนก็มีตันโจบางทีตอนเป็นนักเรียนใส่ใส่ขี้ผึ้งด้วย
ต้องพกหวีปาดปาด
อ่าปาดแมสเลยครับ
เพลงที่พ่อชอบฟังแนวไหน
ก็ฟังพวกเอ็นวิท คลิปริชาร์ดอะไรพวกนี้ฮะก็ พวกลูกทุ่งก็จอห์นนี่ฮอลตันแฮงค์วิลเลียมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นไงล่ะคะ เจอจิ๊กโก๋ยุค ห้าสิบ ตัวจริง แบบนี้ทำเอาพี่หนุ่มอรรถพรขอยอมแพ้ ยกธงขาวตั้งหน้าตั้งตาคลุกเนื้อต่อไป หลังจากที่คลุกเข้ากันดีแล้ว ก็เทน้ำมันมะกอกนวดให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ชั่งน้ำหนักให้พอเหมาะ แล้วก็กดลงพิมพ์ให้กลมแน่นก่อนนำไปกริ้วให้สุกค่ะ
Option มันคือเบคอน
ครับ
พี่ก็ทอดข้างๆไปเลย
ป้า
ครับ
ใช่ครับก็สักสองชิ้น
เมื่อกี้ที่ป้าบอกนะครับบอกว่า ข้างหนึ่งเนี่ยกริลสักประมาณสามนาที จะกำลังดี
พอเนื้อใกล้สุกเราก็จะวางหัวหอมนะครับ แล้วก็มี เนยสดทา
งานนี้สามหนุ่มสามมุมเขาช่วยกันคนละไม้คนละมือ คนหนึ่งทอดไข่ อีกคนหนึ่งก็ทอดมันฝรั่งกับหอมทอด ส่วนพ่อแปะเนี่ยพอกริลเนื้อเสร็จก็วางชีสหนึ่งแผ่น ตามด้วยหอมใหญ่แล้วก็ไข่ดาวตานี โปะด้วยชีสอีกหนึ่งแผ่น จากนั้นก็เอาเบคอนทอดกรอบโปะเข้าไปอีกสองชิ้นค่ะ จากนั้นก็นำไปประกบร่างเป็นแฮมเบอร์เกอร์ ด้วยขนมปังสั่งทำพิเศษเนื้อละเอียดหนานุ่ม ราดด้วยมายองเนสที่ทำเองนะคะ ผักกาดแก้วแล้วก็เนื้อทั้งชุดลงไป ตามด้วยมะเขือเทศสด ปิดท้ายด้วยขนมปังอีกทีหนึ่งเสียบไม้สไตล์อเมริกัน เท่านี้ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับเครื่องเคียงคือหอมทอดแล้วก็มันฝรั่งทอดกรอบ น้ำลายไหลอ่ะ
ชิ้นมันก็จะประมาณอย่างนี้ เราก็ตักตัก่เข้ามา
นี
ใช่ครับเรียบร้อยพี่
นี่ครับแทนแทนหน่อยครับ บัดดี้บอย แทนแทนเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทครับพี่
และให้อร่อยยิ่งขึ้นเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับกาแฟดำอเมริกาโน่แบบ refill เติมได้ไม่อั้นค่ะ ต้องบอกว่าครบรสครบเครื่องตามสไตล์ร้าน diner ต้นตำรับนะคะ เพราะนอกจากอาหารแล้วของตกแต่งในร้านก็เป็นของเก่าที่หนุ่มโน้ตเนี่ยเขาขวนขวายหาซื้อมาจากอเมริกาทั้งนั้นค่ะ
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยจริงๆแล้วเดิม original มันอ่ะคือเป็นรีโมทของตู้เพลง
ไอ้จ้า
มันจะวางไว้ตามโต๊ะเพื่อที่ไม่ต้องลุกขึ้นมาหยอดหยอดเหรียญตรงนี้แล้วก็กดเลือกเพลงได้เลย
เออ ว้า
แต่ว่าอันนี้มัน reproduction ออกมาทำให้มันเป็นเหมือนวิทยุ standalone ออกมาอีกอันหนึ่ง
อ๋อ
อย่างเงี้ยโค้กแล้วก็หรือจะเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ใช้กดตู้เอา
นี่ไงนี่ไง
เอาผมอยากทานโค้กก็กดโยกไป มันก็ ออกมา
นี่
ใช่ครับ
เย็นด้วยว่ะ
<laughs> เย็นมันเป็นตู้เย็นด้วย
เย็นด้วยเออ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 
แต่จริงๆมันต้องหยอดเหรียญนะครับมันต้องใช้
นี่คุณไปเอามาจากไหนของเงี้ย
จริงๆอันนี้ก็อเมริกาครับพี่เพราะว่าอันนี้มันเป็นตู้ที่ใช้จริงๆในนั้นเลย
และที่เป็นเอกลักษณ์ของหนุ่มสาวในยุคนั้นที่ขาดไม่ได้เลยก็คือตู้เพลง
ยุคนั้นมันก็จะมีตู้ตู้ bubble เขาจะเรียกว่าตู้ bubble
อ๋อคือมีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับมีไอฟองอากาศที่เรียกว่าตู้ bubble แล้วยุคนั้นก็จะเป็น เอลวิสเพรสลีย์อย่างเงี้ย ถ้าเป็นแจ๊สหน่อยก็เป็นแฟรงค์ซินาตราเป็นหลุยส์อาร์มสตรองอะไรครับ
โน้ตบอกว่าแนวเพลงแบบนี้ต้องยกให้กับพ่อค่ะเพราะถนัดที่สุดงานนี้พ่อแปะก็เลยขอโชว์ลีลาแดนซ์ข้างตู้เพลงเอาใจวัยรุ่น
อุ้ย
เอลวิส
นี่ไง
มันมันมันต้องยุคนั้นพอดีเลย
ลองว่าคุณพ่อนี่รู้แล้วรู้แล้วว่าเกิดยุคคุณพ่อ
คันคันคัน
อ๋อเหรอ คุณพ่อก็มีแฟนคลับนะยะใช่ป่ะ
เออน่ารักมาก
มีฮะ จะมีพวกวัยรุ่นเห็นที่โน้ตเล่าให้ฟังนะวัยรุ่นสาวๆขับรถมาจอดรถแล้วก็แบบว่ามา
วัยรุ่นจริงๆเลยนะนะ
จริงๆเออแล้วก็ว่า
ไม่ต้องไม่ต้องใช้อินสตาแกรม
มาเห็น
วัยรุ่นมาหาเอง
คุณลุงน่ารักจังเลยขอถ่ายรูปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมี
อ๋อเหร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 อ
ก็เปรี้ยวแต่ลุงเปรี้ยวมากเลยนะ
มีลูกนั้น ก็พ่อเขาแนวขนาดนี้
เออ
ต้องบอกค่ะว่าพี่โน้ตเนี่ยนะคะ นอกจากจะทำอาหารเก่งเหมือนพ่อแล้วนะคะ
ห้าสิบ
ลูกไม้ใต้ต้นคนนี้ยังมีอะไรเหมือนพ่ออีกช่วงหน้าเรากลับมาดูโอ้ยกลับมาดูกันอีกทีนึงค่ะ
แกจะไม่เห็นฉันกินหน่อยเหรอ
Walking through a party in the county jail.